หากจะกล่าวว่าประเทศไทยคือประเทศของเกษตรกรไทยคงไม่ผิดนัก ด้วยมีดินเป็นทรัพย์ มีน้ำเป็นสิน สร้างให้อาชีพกสิกรรมเป็นอาชีพของบรรพบุรุษที่สืบต่อกันมารุ่นสู่รุ่น ผลผลิตที่สมบูรณ์ตามธรรมชาตินำความสุข รอยยิ้ม ความมั่งคั่ง มาสู่ครอบครัวเกษตรกรไทย แต่เมื่อวิถีการเกษตรเปลี่ยนไป เสียงแห่งความหวังของเกษตรกรไทยดังกึกก้อง อนาคตส่งออกสินค้าเกษตรไทยสดใส เร่งผลิตสินค้าเกษตรไทยกู้วิกฤตอาหารโลก นานาชาติยอมรับผลไม้ไทยอันดับหนึ่งของโลก เปิด เอ อี ซี สัดส่วนตลาดสินค้าเกษตรเพิ่ม สวนทางกับปัญหาอันหนักอึ้งที่เกษตรกรไทยต้องแบกรับ พื้นที่ทำการเกษตรเสียหายนับพันไร่ เกษตรกรหนี้สะสมเพิ่ม เกษตรกรรายย่อยถูกทอดทิ้ง คนรุ่นใหม่ทิ้งทุ่งนาสู่เมืองใหญ่ เพราะเราบริษัท K-Marketing World จำกัด มองเห็นปัญหาของเกษตรกรไทยจึงเป็นพันธสัญญาของเราในการพาเกษตรกรไทยก้าวสู่ชีวิตใหม่ ด้วยการมอบความรู้ผลิตภัณฑ์คุณภาพ รายได้ และโอกาสเพื่อเกษตรกรไทยสามารถยืนหยัดด้วยตัวเองอย่างมั่นคง หนึ่งปีที่ผ่านมาสินค้านวัตกรรมเกษตรครบวงจรถูกส่งออกไปดูแลเกษตรกรทั่วประเทศ และบริษัท K-Marketing World จำกัด ยังคงสานต่อเจตนารมณ์เพื่อปลุกความหวังของเกษตรกรไทยให้ลุกโชนอีกครั้ง
ไม่มีสารใดในโลกนะครับ ที่เอาไปฉีดพืชเนี่ยนะครับ สามารถเห็นผลภายในแค่ สามชั่วโมงฮะ สามชั่วโมงครับ
แต่ต่อจากนี้ไปเราจะเลิกจนกันเออดีไหมครับ อ่าไม่ปรบมือหน่อยนะครับผม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้อยู่ที่ผมนะกับประธานอภัยอยู่ที่ท่านจะเอาเข้าไปท้องถิ่นท่านหรือไม่เอาเข้าถ้าสาขาไปตั้งให้แล้วปล่อยสินเชื่อลูกค้าใช้คุณภาพสินค้าแบบนี้แล้วดินไม่พังผลผลิตเพิ่มและส่งขายได้ทั่วโลกเอาหรือไม่เอา อ่ะปรบมือหน่อยเอาปรบมือหน่อยอ่า
ด้วยเป้าหมายในการจัดตั้ง SP Organic Center เพื่อให้เข้าถึงเกษตรกรไทยให้มากถึง สามร้อย ถึง ห้าร้อย สาขา และจะกระจายตัวอย่างไม่หยุดยั้ง ครอบคลุมทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย เพื่อเป็นช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้าเกษตรอินทรีย์ และศูนย์ธุรกิจเกษตรอินทรีย์ครบวงจร รองรับการเปิดประเทศสู่ เอ อี ซี ศูนย์รวมอุปกรณ์การเกษตร ศูนย์รับซื้อและจำหน่ายสินค้าทางการเกษตร ศูนย์การเรียนรู้การเกษตรยุคใหม่ ศูนย์บริการทางการเงิน ธนาคารชุมชน หรือสหกรณ์เครดิตยูเนียน ด้วยแผนการตลาดแนวใหม่ที่แตกต่าง เพราะกล้าให้มากกว่าที่เคย โครงการสินเชื่อ ใช้ก่อนผ่อนทีหลัง เพิ่มการรวมกลุ่มในชุมชน ลดการทอดทิ้งที่ดินทำกิน เพิ่มโอกาสในการเข้าถึงผลิตภัณฑ์คุณภาพ ลดต้นทุนทางการเกษตร เพิ่มคุณภาพผลผลิต ลดหนี้สะสม และเพิ่มคุณภาพชีวิตและความสุขให้คงอยู่กับเกษตรกรไทย บริษัท K-Marketing World จำกัด พร้อมเดินหน้าเต็มกำลังเพื่อรับใช้เกษตรกรไทย ปลดเปลื้องพันธนาการแห่งความยากไร้ นำเกษตรกรมุ่งสู่ก้าวใหม่เกษตรกรไทย คือพันธกิจของเรา K-Marketing World